บวงสรวงสดุดีบวงสรวงสดุดี ยาชารี ศรีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัยมองไป ไหลข้าลาว มารยายิงยวนยั่วมารยายิงยวนยั่วเลิกลวงตัวมัวแต่ ด้วยเล สเนสาวด้วยเลสเนสาว ข้าลาวแตกแยกกันปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญา เป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญ ฉลาดและอาจหาญ ฉลาดและอาจหาญปกป้อง บ้านไทย ปวงข้าบรรดาลานปวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี ให้ท่าน พิมพ์ ขอพร ญาท่าน ขอพรญาท่าน
ครับมีความรู้สึกไงครับ
ค่ะเชิญนางรำแถวต่อไปนะคะเชิญเลยค่ะเชิญนางรำแถวที่ตั้งแถวรอนะคะเชิญเลยค่ะคุณครูภูมิขาให้เดินเลยค่ะ
เป็นไงครับสารวัตรวันนี้
ลูกหลานย่าโมนะครับพี่น้อง
เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับผู้สาวผู้สาวท่านต่อไปเชิญครับ
เหงื่อแตกแต่ก็มีความสุข ภูมิใจค่ะภูมิใจ
ครับแถวต่อไปเชิญครับ
ย้อยกล้องย้อยอยู่ไหน
โอ้เอกอมร
เหมือนอิ่มบุญค่ะได้มารำถวายย่าโมนะคะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งที่ดาช้างไทยแลนด์ ตอนนี้เก้าอี้ด้านบน
นะคะหรือสสเมหรือน้องเมย์นะคะก็มาร่วม
ต่างส้นสูงเป็นที่นั่งของ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ
งานรำบวงสรวงย่าโมนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอำเภอสูงเนินนะคะ
ตอนนี้นั่งได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะก็มีนางรำมากมายนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ แล้วก็ซึ่งผ้าที่เมย์ใส่อยู่นะคะ ก็เป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นผ้าเงี้ยงนางดำนะคะ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะคุณพระเอกนะคะ
ก็คือผ้าประจำอำเภอสูงเนินนะคะ ซึ่งตัดแล้วก็ออกแบบลวดลายได้อย่างสวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะ
จากท่าน นายก ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ด้านบนเลยนะคะ ขอท่านได้เคลื่อนรถของท่านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะขณะนี้ขบวนสุภาพสตรีชาวสูงเนินทั้ง สามร้อยหกสิบเก้า ท่านพร้อมด้วยคณะครูวิทยากรที่สอนรำนะคะทุกท่านได้นำนางรำนะคะเคลื่อนออกมาจากหอประชุมอำเภอสูงเนินค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แต่ก่อนสำคัญวีระสตรี ท้าวสุร นารีผู้เป็นใหญ่ กล้าหาญยอดยิ่งผู้หญิงไทย มิ่งขวัญ ธงชัยของเมืองเรา ราชสีมาดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงมีกำแพงคือราชสีมา
ยิ้มหน่อย
มาพวกเราชาวนครราชสีมา หน้าเดิน รีบมาสู่กับเขา หากศัตรูไม่เกรงข่มเหงเรา
ยิ้มหน่อยครับ
สู้เขา สู้กันอย่าพลั้นใจ ราชสีมาดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญเแรงที่มีกำแพงคือราชสีมา ราชสีมาดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงที่มีกำแพงคือราชสีมา ชาวนครราชสีมาแต่โบราณ เปี่ยมพึก กล้าหาญยิ่งนักหนา ศึกเสือเนื้อใต้ที่ไหนมา เลือดนครราชสีมาไม่แพ้ใคร ราชสีมาเหมือนดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงที่มีกำแพงคือราชสีมา แต่ก่อนสำคัญวีระสตรี ท้าวสุร นารีผู้เป็นใหญ่ กล้าหาญยอดยิ่งผู้หญิงไทย มิ่งขวัญ ธงชัยของเมืองเรา ราชสีมาดังศิลา ที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงคือมีกำแพงคือราชสีมา มาพวกเราชาวนครราชสีมา หน้าเดิน รีบมาสู้กับเขา หากศัตรูไม่เกรงข่มเหงเรา สู้เขา สู้กันอย่าพลั้นใจ ราชสีมาเมืองนางศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญเรื่องแรงคือมีกำแพงคือราชสีมา ราชสีมาเมืองนางศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงคือมีกำแพงคือราชสีมา ชาวนครราชสีมาแต่โบราณเหี้ยมฮึก กล้าหาญยิ่งนักหนา ศึกเสือเนื้อใต้ที่ไหนมา เลือดนครราชสีมาไม่แพ้ใคร ราชสีมาเมืองนางศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงคือมีกำแพงคือราชสีมา แต่ก่อนการท่านวีรสตรี ท้าวสุร นารีผู้เป็นใหญ่ กล้าหาญยอดยิ่งผู้หญิงไทย มิ่งขวัญ ธงชัยของเมืองเรา ราชสีมาเป็นดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญ แรงคือมีกำแพงคือราชสีมา มาพวกเราชาวนครราชสีมา หน้าเดิน รีบมาสู้กับเขา หากศัตรูไม่เกรงข่มเหงเรา สู้เขา สู้กันอย่าพลั้นใจ ราชสีมาพระดังศิลาที่ก่อกำแพงสยามเจริญเจริญแข็งแรงที่มีกำแพงคือราชสีมา ชาวนครราชสีมาแต่โบราณ เยี่ยมพึก กล้าหาญยิ่งนักหนา
เนินบ้านฉันครับอยู่กับใครเอ
โมได้รับรู้แล้ว รับ่ทราบ
ย
น้องป๊อปนะคะรองอันดับหนึ่งธิดาช้างไทยแลนด์ค่ะ
ถึงการบวงสรวงของพวกเราชาวสูงเนิน รับทราบว่า
แล้วก็
แล้วก็น้องสูนะคะรองอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ Universe East U สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
ชาวสูงเนินนั้น สักการะและเคารพ ดวงวิญญาณของคุณย่ามาโดยตลอด
วันนี้มาทำไมครับวันนี้
วันนี้มารำถวายคุณย่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่ออำเภอสูงเนินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้โอกาสรวมไปถึง
อ๋อค่ะ ขอ
ผู้คนก็น่ารักนะคะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
ชื่นชมนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ ในวันนี้นะคะนอกจากเรา
พวกเรามาเป็นปีที่สองแล้วค่ะรู้สึก
ใช่ค่ะ
ได้รับเกียรตินางรำจากท่านสสดรณัฐจิราถิ่นวิเศษแล้วนะคะเรายังมี
ประทับใจแล้วก็ยินดีอย่างมากที่ได้มารำบวงสรวงย่าโมที่ อำเภอสูงเนินค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะยังไง
น้องสาวแสนสวยอีกสองคนที่มาร่วมรำในวันนี้ด้วย
รอติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เกิด เกิดแผ่นดินนี้ โตแผ่นดินนี้ เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโม ภูมิใจในศักดิ์ศรีมีย่าคนเดียวกันย่าของฉันท่านชื่อโม อาชัยยะชะชิชัย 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 เกิดอยู่เมืองโคราชนครราชสีมาเมืองหญิงไทยใจกล้าดอกหนาพี่น้องเอ๋ยแสนภูมิใจ เป็นลูกเป็นหลานย่าโมตั้งแต่เด็กจนโตใหญ่บารมียาคุมภัยให้แคล้วคลาดตลอดมา ธูปเทียนก็ดอกไม้ใบพลูก็ดอกหมากใส่ ผ่านมาหลายหลากมาวันทาแม่ยาวันทาแม่ยาด้วยหัวใจพลองโตลูกหลานย่าโม มามากมายงานฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีปีนี้หนนี้เขาก็จัดกันยิ่งใหญ่ สนอทำนองร้องครับเพลงโคราชมาร้องขานคนโคราชก็จัดงานไม่เป็นสองรองใคร คนเข้ามาเย้าเยือนมาดูชมความยิ่งใหญ่ประกาศก้องเกลียงไกล ถึงศักดิ์ศรีคุณย่าโม อาชัยยาชาชิชัย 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 อาชัยยาชาชิชัย